ในวันนี้ DZee ก็จะพาทุกคนไปตะลุย map All Star กัน ซึ่งเราก็มีภารกิจที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ไปจนถึงการปั้นตัวเทพ โดยที่เราจะไม่ใช้ Robux สักบาทเลยนะฮะ และมาดูกันว่าในคลิปนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง และก็อย่าลืมนะครับฝากทุกคนไปดู DZee Zone กันด้วย มีไก่เทพ All Star มากมายเลยนะฮะ และก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์กันด้วย โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เมื่อเริ่ม map มาขั้นแรกเราก็ต้องกดรับของรับตัวกันก่อนนะครับ และผมนี่ก็จัดการสุ่มตัวสักนิดสักหน่อย และจากนั้นพี่แกก็จัดการเตรียมตัวละคร ซึ่งในตอนนี้เราก็มีตัว 6 ดาวอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวหัวโล้นและอีกตัวมันก็เป็นตัว EXP และเมื่อเริ่มมาแบบนี้ผมก็ต้องลงในด่าน story กันก่อนเลยนะครับ และเราก็รอช้าอยู่ใหญ่พี่แกก็จัดการเริ่มลงใน story ที่ 1 ทันทีเลย จากนั้นเจ้า DZee ของเราที่เลเวล00ก็ได้เข้ามายังด่าน story ที่ 1 ซึ่งเมื่อเข้ามาปุ๊บผมก็จัดการวางตัวแรกลงไปเลย ซึ่งมันก็คือเจ้า EXP ตัวน้อยนะฮะ และบอกเลยล่ะครับว่าเจ้าตัวนี้มันนั้นก็มีพลังการโจมตีกันด้วย แถมพลังการโจมตีของมันก็ตั้ง 2-300 กันเลยทีเดียว และอัพเพียงแค่ไม่นาน มันก็ max ไปแล้วล่ะครับ จากนั้นพี่แกก็จัดการนำตำบอลใส่พวกมอนกัน ซึ่งแค่ตัวนี้ตัวเดียวบอกเลยล่ะครับว่ากินขาด แต่เมื่อเราฟาร์มไปฟาร์มมาตังของเราก็พอที่จะสร้างตัวต่อไปได้แล้ว พี่แกก็เลยสร้างตัวหัวโล้น ซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็มาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้จัก หรือว่ามันน่าจะมาจากดราก้อนบอลก็ไม่แน่นะครับน่าคล้ายๆดราก้อนบอล จากนั้นพี่แกก็จัดการนำใส่มันเข้าไป ซึ่งในด่านแรกนี้มันก็มี wave อยู่ด้วยกันทั้งหมดแค่10 wave เท่านั้นเองนะครับ และเพียงแค่ไม่นานแล้วเว้ย เราก็สามารถผ่านได้ทั้ง10 wave มันก็ทำให้เราผ่าน story ที่ 1 นี้มาได้ จากนั้นพี่แกก็จัดการเล่นต่อไป ซึ่งเราก็ได้เข้ามายัง story ที่ 1 ด่านที่ 2 นะครับ จากนั้นเราเนี่ยก็ได้วางไปเหมือนเดิมเลย คือเราเนี่ยก็ได้วางตัว XP ให้มันเป็นตัวโจมตีนะครับ และผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าในตอนนี้เลเวลของเราก็พุ่งมาถึงเลเวล 10 แล้วด้วย ฟาร์มเพียงแค่แป๊บเดียวมาถึงเลเวล 10 แล้วนะครับเนี่ย เร็วจี๊ดนะครับเร็วจี๊ด จากนั้นผมก็ปล่อยให้ทีมงานของเราจัดการไป ส่วนเราก็ได้มาวิ่งเล่นแถวๆ map นี้กัน ซึ่งตอนนี้บอกเลยล่ะครับว่า map ต่างๆนี่มันก็รีไปหมดแล้ว คือก่อนหน้านี้มันก็เป็น map กากๆเท่านั้นเองนะฮะ แต่ในตอนนี้บอกเลยล่ะครับว่า map นี้โคตรใหญ่โตมาก ในรอบนี้เราก็ได้วางพี่โกคูผมสีชมพูลงไป ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าระยะนี้โคตรไกลมาก และเจ้าตัวนี้มันก็เป็นตัวโจมตีแอร์ ซึ่งผมก็วางไว้เผื่อว่ามันจะมีตัวแอร์มานะฮะ และเพียงแค่ไม่นานแล้วเว้ย เราก็สามารถผ่านด่านนี้ได้อีกหนึ่งรอบแล้ว และมันก็ทำให้เจ้า DZee ของเราเลเวลพุ่งมาถึงเลเวล 13 กันเลยทีเดียวเจียว จากนั้นเราก็ไม่รอช้าละครับผมก็จัดการเลือกแบบปกติ ซึ่งผมก็ไม่กล้าเลือกแบบ extreme ไปอะเนาะในตอนแรกๆเนี่ย เพราะว่าในตอนนี้ตัวโจมตีของเรามันก็กากเดนซะเหลือเกินแหละครับ และจากนั้นผมก็ได้วางเจ้าโกคูหัวสีชมพูลงไป อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นโกคูหรือว่าตัวส้นตีนอะไร แต่ผมขอเรียกว่าโกคูก็แล้วกัน และเพียงแค่ไม่นานเราก็ผ่านได้มาอีกหนึ่งด่าน และทำให้ในตอนนี้เลเวลของเราก็มาถึงเลเวลที่ 15 กันแล้วล่ะครับ และมันก็ทำให้เราปลดล็อกได้อีกหนึ่งตัว ซึ่งเราก็สามารถใส่ทีมงานได้ถึง 4 ตัวกันแล้ว แต่ปัญหาก็คือเราก็ยังไม่มีเวลา ออกไปจัดเตรียมทีมงานของเรากันใหม่นะครับ เพราะว่าเรานี่มัวแต่ฟาร์มเวลกันอย่างเดียวเลย ผมก็จัดการวางต่อไปเหมือนเดิม ซึ่งไอ้พวกด่านแรกแบบนี้มันก็กากมากๆเลยนะครับ แค่ตัวกากๆแบบนี้ใชิวๆนะครับบอกเลย และผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าในตอนนี้ในด่านแรกนี้มันก็มีทั้งหมด 15 wave แล้วนะครับมึงมันก็นานกว่าเดิมนิดหนึ่งด้วย แต่ดูเหมือนว่าในด่านแรกนี้มันก็ยังไม่จบนะครับพี่แกก็เลยจัดการเล่นต่ออีกหนึ่งรอบไป จากนั้นพี่แกก็จัดการนำตามบอลในการจัดการพวกบอลกันต่อไปเหมือนเดิม และแรกๆแบบนี้มันก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับไม่ว่าเราจะวางตัวไหนลงไปไอ้พวกมันก็ไม่สามารถผ่านมาได้เลยสักตัวเดียว พี่แกก็เลยจัดการฟาร์มต่ออีกหนึ่งรอบ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการฟาร์มของเรานะครับเมื่อมาถึงในรอบนี้ ปรากฏว่าเลเวลของเรามันก็พุ่งมาถึงเลเวล19แล้วละมึงไอ้เลเวลนี้พุ่งเร็วมากเลยนะครับแต่เป้าหมายของเราก็คือเลเวล100แล้วเราก็จะไปโลก2กันนั่นเอง และเราก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียว พี่แกก็ได้ฟาร์มแบบนี้กันต่อไป จนในที่สุดเราก็สามารถผ่านมาได้ทั้งหมดแล้วล่ะครับ และมันก็ทำให้เราต้องออกมาพักเบรกด้านนอกเพื่อที่จะจัดตัวและก็จัดทีมงานของเรากันใหม่กัน เมื่อออกมาด้านนอกแบบนี้พี่แกก็ได้รับตรงรับตังรับเพชรรับ Stardust นะครับและผมเนี่ยก็ไม่รอช้า เมื่อเราได้ Stardust และเพชรมาแล้วผมนั้นก็ได้ warp ไปยังตู้สุ่มทันที มันก็ทำให้เราเนี่ยจัดการสุ่มกันเลย ซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราเนี่ยจะได้ตัวดีๆมาบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวตู้ แต่ขอให้เป็นตัว 5 ดาวที่ดีๆสักหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อเราเนี่ยง่ายต่อการฟาร์มอะไรงี้หรือเมื่อสุ่มไปสุ่มมาในที่สุดเรานั้นก็ได้ตัวตู้มาแล้วเว้ยมึงว่าแต่ตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ยใครรู้ช่วยเม้นหน่อย จากนั้นพี่แกก็จัดการสุ่มกันต่อไปเหมือนเดิม ซึ่งนอกจากตัวโจมตีแล้วผมนั้นก็อยากได้ตัวฟาร์มต่างกันสักหน่อย ไม่ว่าจะเป็นบูมาหรือว่าตัวอะไรก็ได้นะครับผมมาสักตัว 2 ตัวก็ยังดี และเมื่อสุ่มไปสุ่มมา มันก็บังเอิญพอดีละครับว่าเรานี่ได้บูมามาด้วย ซึ่งในตอนนี้เราก็มีบูมาที่เป็น4ดาวนะครับ และถ้าเราอัพมันให้เป็น 5 ดาว ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็สามารถฟาร์มตังค์ได้ดีพอสมควรกันเลย และจากนั้นพี่แกก็จัดการเตรียมทีมงานของเรากันนะครับ และเมื่อเราจัดการไปจัดการมา มันก็ได้เวลาที่เราต้องลงในด่าน story กันอีกแล้วละมึง ในรอบนี้เราก็มาในด่าน story ที่2นะครับ เมื่อด่านแรกผ่านแล้วเราก็ต้องมาด่านที่ 2 และเราก็ต้องเล่นถึง 6 รอบกันเลย และเราก็ไม่รอช้าละครับพี่แกก็ได้ warp ไปยังด่านนั้น ซึ่งในตอนนี้เราก็มีเลเวลเพียงแค่เลเวล 22 เท่านั้นเองนะครับ และผมก็จัดการฟาร์มในด่านนี้กันไปเลย ซึ่งในด่านนี้มันก็เป็นด่านมืดๆนะครับ แต่ฝนตกกันด้วย ด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเล่น และก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว และเมื่อกลับมาเล่นแม่งมันก็ทำให้มึนพอสมควรกันเลย อัปเดตไปตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ว่าแล้วพี่แกก็ได้วางตัว 5 ดาวของเราลงไป ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือตัวที่เราเพิ่งสุ่มได้มาเมื่อตะกี้แหละครับและในรอบนี้เราก็สามารถวางบูมาได้ด้วย และบอกเลยล่ะครับว่าหลังจากนี้มันก็เป็นอะไรที่ชิวๆมาก มีทั้งตัวโจมตีมีทั้งตัวฟาร์มตังโอ้โหบันเทิงอะครับบอกเลย และเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้เลยละเว้ยมึงไงผมเนี่ยก็ได้เลือกแบบ Extreme ไปเลย เพราะว่าตัว Extreme เหรอจะมาสู้ตัว 5 ดาวของเราได้ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ดีใช้ได้เลยนะครับ damage เริ่มต้นนี่โคตรดีเลย แค่วางไปเฉยๆ damage ก็หลักหมื่นแล้วนะฮะ เป็นตัวแรกเริ่มที่โคตรดีเลย จากนั้นพี่แกก็ได้จัดวางตัวนู้นจัดวางตัวนี้ไป และผมก็ได้ฟาร์มตังต่อไปเหมือนเดิมนะครับ และในที่สุดเราก็มาถึง wave ที่ 15 และไอ้บอสของมันก็ตายหาไปอย่างง่ายดายกันเลย เมื่อเราข้ามมายังด่านต่อไป ปรากฏว่าเนี่ยตอนนี้เลเวลของเราก็พุ่งมาถึงเลเวลที่ 29 เลยล่ะครับท่านผู้ชม จากนั้นผมก็จัดการวางทีมงานของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวแรกเริ่มของเรา นอกจาก damage ที่แรงแล้ว ระยะการทำลายล้างของมันก็โคตรกว้างกันเลยนะฮะ แม่งสุ่มได้ตัวดีมันก็แบบนี้เลยมึง จากนั้นพี่แกก็ได้แต่ฟาร์มในด่านนี้ต่อไป และเพียงแค่ไม่นานแล้วครับเราก็สามารถตบบอสของด่านนี้จนมันนั้นแตกลงไปได้อีกหนึ่งครั้งกันเลยและผมก็จัดการเล่นมันในด่านต่อไปอีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งในตอนนี้เลเวลของเราก็พุ่งมาถึง32กันแล้วแสดงว่ามันขึ้นทีละ 3-4 เลเวลเลยนะฮะเนี่ยซึ่งในตอนนี้เราก็ฟาร์มมาแล้วเกือบๆ1ชั่วโมงและ1ชั่วโมงได้32เวลก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมาเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้ไปได้อีกหนึ่งรอบได้แล้วเว้ยแม่งมึงจะกากไปไหนวะเนี่ยพวกมันขอโหดกว่านี้หน่อยได้เปล่ามึงอย่าท้านะมึงจากนั้นผมก็จัดการกระหน่ำตำบอลมันอีกรอบและเมื่อเราจัดการในรอบนี้เสร็จพี่แกก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับและก็ผลปรากฏว่าเลเวลของเราก็ได้มาถึงเลเวล38แล้วละเว้ยและจากนั้นผมก็ได้รับเพชรรับ Stardust นะครับแล้วมันก็เหมือนเดิมเลยคือเราเนี่ยก็ต้องไปสุ่มตัวกันสักหน่อยเพื่อว่าเราจะได้ตัวดีๆมาอีกบ้างนะครับแต่ปรากฏว่าในรอบนี้เรานั้นก็ไม่ได้ตัวอะไรดีๆมาจากตู้กันเลย
ขอสักตัวก็ไม่ได้หน่อยเหรอ
จากนั้นผมก็ได้มาดูของแต่งกันสักหน่อยนะครับและผมเนี่ยก็ได้ขี่ดาวกระจายกันด้วยซึ่งมันก็เป็นของปลดล็อกจากด่านเมื่อตะกี้นั่นแหละมั้งซึ่งเนี่ยตอนนี้ผมก็ได้รอเวลาอยู่ซึ่งมันก็ใกล้เวลาที่ตู้จะรีแล้วและเมื่อตู้นั้นรีเราอาจจะได้ตัวที่อาจจะมาอัพบูมากก็เป็นได้นะครับและพี่แกก็ตามเช็คตู้อยู่สักแป๊บนึงและแล้วในที่สุดตู้มันก็รีแล้วล่ะฮะแต่เมื่อเรามาดูปรากฏว่ามันก็ไม่มีตัวอะไรที่เราอยากได้เลยสักตัวเดียว
โอ้โหมึงไม่ออกมาบ้างนะครับเนี่ย
จากนั้นพี่แกก็ได้เตรียมทีมงานกันไหมและผมก็จัดการ warp ไปในด่านต่อไปกันเลย
แล้วเมื่อเข้ามาปุ๊บ
ปรากฏว่ามันก็เป็นด่านเดิมเลยนะฮะ
เอากูอยู่ด่านเดิมอยู่เลยวะเนี่ย
พี่แกก็เลยจัดการวางตัวลงไปซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าในตอนนี้เราก็สามารถใส่ทีมงานลงไปใน list ของเราได้แล้วถึง5ตัวเพราะว่าเราสามารถปลดล็อกได้มาถึงเลเวลที่30แล้วนะฮะและถ้าเราจะปลดล็อกอีกหนึ่งตัวเรานี่ก็ต้องเลเวล50และมันก็น่าจะไม่นานแล้วด้วยพี่แกก็เลยตบๆแล้วก็ตบจนสุดท้ายเราก็สามารถผ่านด่านนี้ลงไปได้ละฮะจากนั้นพี่แกก็ออกมาตั้งหลักด้านนอกกันและผมเนี่ยก็ใช้ตัวกากาในการอัปเกรดตัวกันและเมื่ออัปเกรดไปอัปเกรดมาพื้นที่ว่างของเรามันก็เยอะขึ้นมากเลยนะฮะและเมื่อเตรียมการทุกอย่างพร้อมมันก็ได้เวลาที่เราต้องลงไปในด่านต่อไปกันเลย
ว่าแล้วพี่แกก็ได้วาร์ปมายังโรงงานนรกนะครับ
ซึ่งในด่านนี้มันก็น่าจะเป็นด่านที่3แล้วมั้งนะจากนั้นพี่แกก็จัดการวางตัวลงไปเหมือนเดิมซึ่งตัวแรกเริ่มของเรามันก็เป็นตัวเดิมแล้วก็คือเจ้าหัวเหลืองและมันก็มีตัวเสริมๆด้วยนะครับทั้งนารูโตะและก็
ไอ้ซีกเยเกอร์
ที่มันสามารถกลายร่างเป็นลิงและก็เขวี้ยงหินได้และเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งรอบและเราก็จัดการลงในด่านต่อไปทันทีซึ่งในตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลที่43แล้วนะครับและมันก็อีกเพียงแค่ไม่นานเราก็จะถึงเลเวล50และเราก็จะปลดล็อกตัวสุดท้ายได้แล้วด้วยและจากนั้นผมก็จัดการวางตัวแล้วก็กระหน่ำในด่านนี้กันต่อไปจากนั้นเมื่อเราผ่านด่านนั้นมาได้ผมก็จัดการลงในด่านนี้กันเหมือนเดิมและผมเนี่ยก็จัดการไล่ฟาร์มแบบนี้อยู่อีกประมาณ 2-3 รอบซึ่งแต่ละรอบเราก็วางไปเหมือนเดิมเป๊ะๆฉะนั้นเราก็ไม่พากันเสียเวลานะครับพากเดิมๆทำไมและแล้วเราก็ได้มาถึงในรอบนี้ในด่านสุดท้ายกันและตอนนี้เลเวลของเราก็มาถึงเลเวลที่52แล้วนะครับและมันก็ทำให้เราสามารถปลดล็อกตัวสุดท้ายได้แล้วด้วยพี่แกก็เลยไม่รอช้าแล้วเว้ยผมเนี่ยก็เลยรีบจัดการพวก creep จนทำให้เราสามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งรอบและจากนั้นผมก็จัดการออกมาเตรียมทีมงานกันใหม่เลยเมื่อออกมาด้านนอกเราก็เหมือนเดิมเลยนะครับนั่นก็คือการรับเพชรรับ Stardust และพี่แกก็จัดการไปสุ่มตัวกันอีกครั้งหนึ่งและผมก็จัดการสุ่มแบบนี้อยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง
แต่ปัญหาก็คือเราก็ไม่ได้ตัวอะไรดีๆมาเลยชาติเบลอจริงเลยนี่กู
และจากนั้นผมก็ได้มาดูนะครับว่าในทีมงานของเราตอนนี้ มีตัวไหนที่เราสามารถวิวัฒนาการได้บ้าง ซึ่งการวิวัฒนาการหรือว่าการอัปเกรด มันก็จะทำให้ทีมงานของเรามีความแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
แต่ปัญหาก็คือในตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่มีตัวไหนที่สามารถวิวัฒนาการได้เลยสักตัวเดียวอดแดกกันไป
ว่าแล้วพี่แกก็จัดการลงในด่านต่อไปกันต่อนะครับ ซึ่งในรอบนี้มันก็น่าจะเป็นด่านที่4อะเนาะ และด่านนี้มันก็น่าจะเป็นด่านที่ผมคุ้นหน้าคุ้นตามากที่สุดแล้วล่ะครับ
คล้ายๆด่านเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่แกก็เลยวางทีมงานเดิมของเราลงไป นั่นก็คือตัว damage แรกเริ่ม และก็อีเจบลูมานะครับเพื่อที่เราจะฟาร์มตังกัน และเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านในรอบแรกนี้มาได้ แล้วพี่แกก็จัดการลงรอบที่ 2 ต่อไปทันที ซึ่งในรอบที่ 2 นี้ผมก็ได้เลือกแบบ Extremer
ไปนะฮะ Extreme มาเนาะ Extreme
แต่ถึงแม้ว่าเราเลือก Extreme แล้ว ความง่ายของมันก็ง่ายมากเหมือนเดิม และเพียงแค่ไม่นานแล้วเว้ยเราก็สามารถผ่านรอบที่ 2 นี้มาได้ จากนั้นมันก็ตามด้วยรอบที่ 3 แล้วก็รอบที่ 4
ซึ่งแต่ละรอบนี้ก็ง่ายมากเหมือนเดิมนั่นแหละฮะไม่ต้องพูดมากข้ามไปเลย
แล้วพี่แกก็ได้มาถึงรอบสุดท้าย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นรอบที่ 6 นะครับ และเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถจัดการในด่านนี้ลงไปได้ และมันก็ทำให้เราเลเวลนี้พุ่งกระฉูดทะลุโตเกียวกันเลยทีเดียว และเมื่อออกมาถึงด้านนอก ปรากฏว่าในตอนนี้เลเวลของเรา มันก็พุ่งมาถึงเลเวล 66 แล้วนะครับท่านผู้ชม ยิ่งด่าน story สูงๆ แถมเลือกแบบ extreme ไปด้วย เป็นอะไรที่เลเวลพุ่งมากๆเลยล่ะฮะ และเจ้า DZee ของเราก็ได้มาดูทีมงานกันเหมือนเดิม และผลปรากฏว่ามันก็ยังไม่มีตัวไหนที่เราสามารถ enchant ได้เลย แถมในตู้มันก็ไม่มีตัวไหนที่ออกมาด้วยล่ะครับ
อดแดกกันไปเหมือนเดิม
ผมเนี่ยก็จัดการลงในด่าน story ต่อไปทันที ซึ่งไอ้ด่าน story นี้เราก็เลือกแบบ extreme ไปอีกแล้วนะครับ แต่ในรอบนี้ดูเหมือนว่ามันก็มาหลายทางซะเหลือเกินทำให้เราเนี่ยต้องออกแรงกันสักหน่อย ซึ่งผมเนี่ยก็วางตัวนู้นตัวนี้เข้าไป ซึ่งตัวแรกเริ่มของเรามันก็ค่าวางเพียงแค่ 500 เท่านั้นเองนะครับ
แต่ปัญหาก็คือพวกแม่งออกมาเยอะซะเหลือเกินเนี่ย
และกว่าที่เราจะสามารถผ่านด่านนี้มาได้ มันเนี่ยก็ทำให้เราเริ่มที่จะกระอักเลือดกันเลยทีเดียวแหละครับท่านผู้ชม
มึงเริ่มยากขึ้นมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
จากนั้นพี่แกก็ลงในด่านต่อไปทันทีนะครับ ซึ่งในรอบนี้เราก็เริ่มรู้เหลี่ยมแล้วละมึง คือเราเนี่ยก็ไม่ประมาทแล้วนะครับ พี่แกก็เลยจัดการวางแต่ตัวโหดๆเข้าไป ตัว damage แรงๆนี่วางเข้าไปเยอะๆเลย แต่ข้อเสียของตัว damage แรงนั่นก็คือการอัพของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ และบางตัวเนี่ยมันก็เป็นตัวแข็งแกร่งทำให้เราเนี่ยต้องขี่ตัวไปตบมันกันเลยทีเดียว และเมื่อเราจัดการและก็ผ่านด่านนี้มาได้ พี่แกนี่ก็ขอพัก และผมก็แอบไปฟาร์มกันด้วยละครับท่านพี่น้อง ซึ่งด่านที่เรามาฟาร์มมันก็ไม่ใช่ด่านไหนอะไรยังไงหรอกครับ มันเนี่ยก็คือด่านแรกที่ผมเนี่ยก็ต้องฟาร์มเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ของอัพของเจ้าบูมามา ซึ่งบูมาของเรามันก็เป็น 4 ดาวนะครับ และมันเนี่ยก็ใช้พวกมันถึงหลายตัวในการอัปเกรดมันให้อัพขึ้นเป็น 5 ดาวกัน ซึ่งไอ้เจ้าบูมา 5 ดาวบอกเลยแหละครับว่าฟาร์มได้โคตรดี
ในด่าน story อะเนาะ
และเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมา ดูเหมือนว่าในตอนนี้เราก็เริ่มได้ของครบแล้วนะครับ และมันก็ทำให้พี่แกเนี่ยก็ไม่รอช้า ผมเนี่ยก็ออกมาจัดการอัพบูมากันเลย จนในที่สุดเจ้าบูมาเราก็เป็น 5 ดาวไปเป็นที่เรียบร้อย
สุดยอดไปเลยน้องบ่าว
เมื่อเราได้เจ้าบูมาแบบนี้แล้ว ความสบายใจของเราก็เพิ่มขึ้นแบบพุ่งกระฉูดกันเลยนะครับ พี่แกก็เลยรีบวาร์ปกลับไปยัง story ที่ด่านเดิม และเราก็จัดการลงต่อไปทันที และเมื่อเราได้เจ้าบูมา5ดาวมาแบบนี้แล้ว การฟาร์มตังก็เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับเพียงแค่ไม่เท่าไร เราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วละเว้ย
รู้แบบนี้กูฟาร์มตั้งนานแล้ว
แกก็เลยจัดการลงในด่านนั้นกันอีกรอบไป ซึ่งในตอนนี้เลเวลของเราก็มาถึงเลเวลที่ 72 แล้วนะครับฟาร์มเพียงแค่ไม่นานนะครับเนี่ยเลเวลก็มาถึง 72 แล้ว
แต่คำว่าไม่นานของผมนั่นก็คือเกือบ4 ชั่วโมงแล้วไหมเนี่ยมึง
พี่แกก็ได้จัดการฟาร์มแบบนี้กันต่อไปจนเราสามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วล่ะครับแต่พี่แกก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยเรานี่ก็จัดการลงในด่านต่อไปทันทีเลยซึ่งในด่านต่อไปมันก็ยังเป็นด่านเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละแต่เลเวลของเราก็ได้มาถึงเลเวลที่ 74 แล้วล่ะครับและเมื่อเราผ่านด่านนี้ได้ปรากฏว่าในตอนนี้เลเวลของเรามาถึงเลเวล 76 แล้วล่ะครับท่านผู้ชม
โอเคได้ Stardust ได้เพชรมาเยอะแยะเลย
และบอกเลยล่ะครับว่าหลังจากเลเวลที่ 75 ไปแล้วการฟาร์มของเรามันก็เป็นอะไรที่ช้ามากเลยกว่าจะขึ้นแต่เลเวลนี่นานเขอว่าแล้วเจ้า DZee ของเราก็ได้กลับไปยังด่าน story กันอีกครั้งและในรอบนี้เราก็ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวคนเดียวแต่เราพาเพื่อนของเรามาแบกด้วยแหละฮะแล้วเมื่อเราเข้ามาใน map กับเพื่อนของเราพี่แกก็จัดการเลือกแบก extreme ไปเลย
และมาดูกันสิ
ว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่าวะนะซึ่งเอาจริงๆเพื่อนของเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายหรอกนะครับโดยส่วนมากเนี่ยเราก็เป็นตัวหลักแต่ก็มีเพื่อนของเราช่วยบ้างนิดหน่อยจากนั้นเราก็อัดกระหน่ำตำบอลใส่พวก creep มันไปซึ่งเมื่อเราเล่นแบบ extreme พวกมันก็จะมีเลือดที่เยอะขึ้นนะครับแต่ก็ยังดีที่ damage ของเราสามารถโจมตีมันได้และเพื่อนของเราก็คอยดักพวกมันที่มันหลุดจากการโจมตีของเราไปและเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านที่ 15 มาได้และเราก็จัดการลุยในด่านต่อไปทันทีเลยในตอนนี้เราก็ได้โผล่มายัง map ต่อไปแล้วนะครับซึ่งผมก็จะไม่ได้แล้วนะครับว่ามันอยู่ map อะไรนะครับเนี่ยว่าแล้วเราก็ไม่รอช้านะครับพี่แกก็จัดกระวางตัวลงไปเลย
แต่ปัญหาก็คือ
เพื่อนของเรามันก็ไม่ warp มาด้วยเราแล้วมั้งแสดงว่าเราต้องมาเพียงแค่คนเดียวและในรอบนี้ผมก็จัดการเลือกแบบปกติแล้วก็จัดการกระหน่ำตำบอลใส่พวกมันกันไปเลยซึ่งในตอนนี้ตัวแบกของเรามันก็มีอยู่ด้วยกัน 2-3 คนนะครับแต่แต่ละตัวมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายหรอกแต่มันก็เพียงพอที่จะสามารถเอาชนะด่านนี้ได้และเพียงแค่ไม่นานแล้วเว้ย
ด้วยความพยายามของเจ้า DZee ขยี้โซเดน
เราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วล่ะครับเมื่อเรา warp ไปยังด่านต่อไปปรากฏว่าในตอนนี้เลเวลของเราก็พุ่งมาถึงเลเวลที่ 79 กันแล้วและผมก็จัดการวางแบบเดิมลงไปเลยนั่นก็คือตัวโจมตีและก็ตัวฟาร์มตังนะฮะและเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้จนก้าวข้ามไปยังด่านต่อไปกันได้ซึ่งในตอนนี้ภารกิจแรกที่ผมตั้งเป้าหมายเอาไว้มันก็ใกล้ที่จะถึงแล้วนะฮะนั่นก็คือเราเนี่ยจะมุ่งหน้าไปถึงเลเวล 100 และภารกิจของเราก็จะเสร็จสิ้นมันก็ทำให้ผมเนี่ยต้องรีบฟาร์มซึ่งการฟาร์มแบบ normal ธรรมดาเลเวลของมันก็จะน้อยมากๆนะครับฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องหาเพื่อนมาแบกสักนิดสักหน่อยเพราะว่าถ้าเราลงแบบคนเดียวเราอาจจะเตะก็เป็นได้และเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้ได้อีกหนึ่งครั้งแล้วเว้ยและในรอบนี้เราก็ขอออกมาตั้งหลักกันสักก่อนนะฮะเพราะว่าเรานั้นจะรอเพื่อนมาแบกไงแหละครับมึงและเมื่อผมออกมาตั้งหลักด้านนอกแบบนี้พี่แกก็จะการรับพงรับเพชรและผมก็ได้ไปดูในตู้สุ่มนะครับว่ามันมีตัวอะไรโผล่มากันบ้างเพื่อว่ามันจะมีตัวที่เราสามารถอัพอะไรได้
แต่ปัญหาก็คือมันก็ไม่มีตัวส่งเตียงอะไรเลย
ซึ่งในรอบนี้เราก็ได้ลากหัวเพื่อนมาด้วยหนึ่ง
คนและเราเนี่ยก็ให้แกเป็นตัวแบกนะครับ
ซึ่งเมื่อเราเข้ามากับเพื่อนที่โคตรตึงแบบนี้กันแล้วพี่แกก็จัดการเลือกแบบ extreme กันเลยเพื่อที่ผมนั้นจะทำให้เลเวลของเราก้าวกระโดดไปยังเลเวล100ให้เร็วขึ้นซึ่งตอนนี้เราก็แค่เลเวล82เท่านั้นนะครับและมันก็เหลืออีกตั้ง10กว่าเลเวลกันเลยจากนั้นพี่แกก็จะกระหน่ำใส่พวกนั้นกันและเพียงแค่ไม่ช้าไม่นานแหละครับเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วเว้ย
บอกเลยล่ะครับว่ากูรีบอย่างแรง
แต่แล้วเมื่อเราเข้ามายังด่านต่อไป
ปัญหาก็คือเพื่อนของเรามันก็แม่งหลุดไปอีกแล้วล่ะครับพี่น้องอะไรของมึงนี่รู้สิ่งเดียวเลยและใครจะแบกกูล่ะครับ
มันนี่ก็ทำให้ผมเนี่ยสู้อยู่ด่านนี้อยู่สักพักแต่สุดท้ายผมก็ต้องยอมออกมาด้านนอกเลยแหละครับ
แม่งคนเดียวไม่ไหวว่ะ
จากนั้นเราก็รวมทีมไปยังด่านต่อไปกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งรอบนี้ก็เหมือนเดิมเลยแหละครับคือเราเนี่ยก็มาเป็นตัวตามส่วนเพื่อนของเราก็เป็นตัวแบกซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แบกอะไรมากมายเลยนะฮะแค่กันไม่ให้พวกมันของเราเข้าฐานเท่านั้นเองและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มกันมาเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งครั้งและเลเวลตัวละครของเราก็พุ่งมาหลายตัวกันเลยล่ะครับจากนั้นเมื่อเราเข้ามายังด่านต่อไปพี่แกก็มาถึงเลเวลที่86แล้วเว้ยแม่งก้าวกระโดดแบบโหดมากๆเลยซึ่งนี่เลยครับผลของการเลื่อนแบบ Extreme ไปและถ้าให้ผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครขี้เกียจฟาร์มสามารถไปดูได้ใน DZee Zone กันเลยเพราะว่า DZee Zone ของเราก็มีไก่ All Star หลากหลายรูปแบบมากนะครับตั้งแต่ไก่ฟาร์มธรรมดาที่มีอยู่ด้วยกันถึง3รูปแบบและมันก็มีไก่เทพเงาไก่ไอเซนรวมถึงไก่เทพเงาบวกกับไอเซนเข้าไปด้วยถ้าใครไม่อยากเริ่มต้นแบบกากๆนี่บอกเลยสบายบรือแน่นอนแหละครับ
โอเคกลับมาฟาร์มกันต่อโฆษณาเยอะแล้ว
พี่แกก็จัดการฟาร์มแบบนี้อยู่เรื่อยๆและเพียงแค่ไม่นานเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้เลยล่ะครับและเมื่อเราผ่านด่านนี้มาปรากฏว่าในตอนนี้เลเวลของเราก็พุ่งมาถึงเลเวลที่88เลยแหละครับท่านพี่น้องซึ่งเมื่อมาถึงเลเวลที่88แล้วเราก็มีกำลังใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเรามันก็ใกล้เคียงเข้าไปเต็มที่เหลืออีกเพียงแค่12เวลเท่านั้นเราก็จะมาถึงเลเวล100กันแล้วซึ่งในซีรีส์แรกนี้ผมก็ขอฟาร์มให้แค่ถึงเลเวล100กันก่อนนะครับและต่อไปเราก็อาจจะมาทำตัวเพิ่มในซีรีส์จากกากไปเทพในซีรีส์ต่อไปก็เป็นได้และถ้าอยากให้ผมใช้ตัวไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะพี่แกก็จัดการฟาร์มแบบนี้จนเราสามารถผ่านมาได้อีกหนึ่งรอบและเมื่อเข้ามายังรอบต่อไปเจ้า DZee ของเราก็ได้วาร์ปไปยังด่าน story ถัดไปแล้วล่ะครับซึ่งในด่าน story นี้มันก็คือด่าน Attack on Titan เพราะว่ามันมีกำแพงล้อมรอบอยู่เลยและเมื่อมาถึงเราก็ไม่รอช้าล่ะครับ
เราเนี่ยก็ให้เพื่อนของเราแบกและผมก็จัดการมาเป็นด่านหน้าเพื่อที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ซึ่งในด่านนี้มันก็ยากกว่าด่านเมื่อตะกี้นิดนึงแต่บอกเลยแหละครับว่ามันไม่ยากเกินความสามารถของเรา
และเพียงแค่ไม่นาน
เราก็จัดการตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังจนพวกมันแตกตายขาดที่ไปกันเลยบอสก็บอสแหละครับเจอกูเข้าไป
ซึ่งในรอบต่อไปนี้เราก็ยังอยู่ในด่านนั้นเหมือนเดิม
และผมก็จัดการปาชาดากับเจ้าพวกไททัน
ซึ่งเอาจริงๆผมก็อยากได้เอเรนมากเลยนะฮะแต่ปัญหาก็คือเราน่าจะไม่ทันแล้วละเว้ยและในด่านนี้ผมนั้นก็ไม่ได้เติม Star Pass อะไรด้วยซึ่งถ้าให้ผมปั่น Star Pass จริงๆมันก็คงใช้เวลาหลายวันกันเลยนะครับกว่าจะถึง100และเราก็ไม่น่าจะปั่นทันถึงยูมีกันด้วยแต่มันก็ไม่เป็นไรเราก็ขอใช้พวกที่มีในการจัดการพวกมอนกันไปก่อนและแล้วด่านนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งรอบทำให้เรานั้นไปด่านต่อไปกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในตอนนี้เลเวลของเราก็มาถึงเลเวลที่93กันเลยล่ะครับท่านผู้ชมซึ่ง93มันก็เหลือเพียงแค่7เลเวลเท่านั้นเป้าหมายของเราก็จะถึงแล้วและผมก็คิดว่าเราน่าจะลงอีกประมาณ 4-5 รอบนะครับเลเวลของเราก็จะถึง93กันแล้วล่ะเว้ยถ้าเราลง story แบบ Extreme มานะแต่เมื่อสู้ไปสู้มาในตอนนี้เพื่อนของเรามันก็มีเจ้าไททันอยู่ด้วยละมั้งซึ่งพี่แกก็จัดการแปลงร่างเป็นไททันตัวมหึมานะฮะและก็จัดการตัวพวกคีไปจนในที
สุดไอ้บอสของมันก็แตกตายขาดที่ไปเลยล่ะครับเจอไททันเหยียบหัวก็เป็นไงล่ะมึงเมื่อเราจัดการเสร็จในรอบนั้นแล้วพี่เกก็ขอออกมาพักกันสักหน่อยนะครับซึ่งเลเวลของเจ้า DZee ก็ได้มาถึงเลเวลที่ 95 กันแล้วและจากนั้นพี่แกก็ขอจัดการทีมงานเพื่อว่าเราจะมีตัวไหนที่สามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับแต่เมื่อดูไปดูมามันก็ไม่ค่อยมีเลยแสดงว่าเราก็ต้องสะสมกันอีกเยอะกว่าที่เราจะได้ตัวเจ๋งๆมาสักตัว2ตัวและเมื่อเราเตรียมการทุกอย่างกันพร้อมแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องลุยในการฟาร์มเลเวลที่ด่าน story ให้ถึงเลเวล100กันแล้วนะฮะจากนั้นเราก็จัดการลงในด่าน story ต่อไปทันทีซึ่งไอ้ด่าน story ต่อไปนี่มันก็ยังเป็นด่าน story เดิมนั่นแหละนั่นก็คือด่านไททันในตำนานนะฮะซึ่งเราก็จัดการตบๆมันซึ่งในรอบนี้เพื่อนของเราก็ได้พาลูฟี่เทพนิกะมานะครับซึ่งเจ้าลูฟี่ตัวนั้นมันใหญ่กว่าไททันกันอีกแล้วไงและมันก็จัดการกระทืบหน้าพวกไททันเข้าไปจนสุดท้ายพวกไททันก็ต้องยอมแพ้กันเลยทีเดียวเชียวซึ่งจากนั้นผมก็จัดการฟาร์มต่อไปอีก2รอบเต็มๆซึ่งในรอบแรกนี้เราก็อยู่ที่เลเวล97นะครับและเมื่อเราจัดการรอบนี้เสร็จเมื่อเราข้ามไปยังด่านต่อไปในตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวล98แล้วนะฮะและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อเราจบด่านนี้เลเวลของเราก็จะไปถึงเลเวล100กันพี่แกก็จัดการฟาร์มไปฟาร์มมาฟาร์มมาแล้วก็ฟาร์มไปและขอบอกกันเลยนะครับว่าในรอบนี้เรามีตัวอะไรเราก็จัดเต็มไปทั้งหมดไม่ว่าตัวดีตัวเลวตัวที่เราพามาทั้งหมดนี้เราใส่ไปเรียบและเพียงแค่ไม่นานไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มานะครับซึ่งเมื่อไอ้บอสโผล่มาแล้วเราก็กระหน่ำใส่มันไปจนมันนั้นตายห่าแล้วเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้และเมื่อเราออกมาด้านนอกปรากฏว่าในตอนนี้เลเวลของเราก็ได้มาถึงเลเวลที่100แล้วละเว้ยซึ่งภารกิจของเราก็สำเร็จไปแล้วนะครับและเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาไล่ตั้งแต่เลเวล1ไปถึงเลเวลที่100บวกกับการทำ7ดาวสักตัว2ตัวแต่ก่อนอื่นก็ฝากไลค์ถึง 1,000 ไลค์กันด้วยและก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครไม่อยากฟาร์มเอง DC Zone ก็มีรหัสฟาร์มให้เพื่อนๆได้ใช้บริการกันด้วยทั้งเลเวล50เลเวล75เลเวล100รวมไปถึงไก่เทพเงาและไก่ไอเซนด้วยนะฮะและในตอนนี้เราก็สามารถข้ามไปยังโลกที่2ได้เลยละเว้ยและต่อไปเราก็ค่อยมาลุยในโลกที่2กันแล้วกันนะครับโอเค DC Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปหลายจุ๊บปัก